สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดูบ้านเหมือนเดิมครับเมื่อปีที่แล้วผมเคยมารีวิวบ้านหลังนี้อยู่นะครับเป็นบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ สร้างอยู่ที่ประมาณ 5 วันเสร็จนะครับถามเจ้าของแล้วบอกว่าเป็น 5 วันเสร็จนะครับวันนั้นที่มายังไม่ได้มีรูปแบบข้างล่างที่มันค่อนข้างจะสวยงามเหมือนกับแบบนี้จัดสวนยงสวนหย่อมตอนนี้เริ่มที่จะโอเคขึ้นตามที่เห็นนะครับ บ้านหลังนี้2ห้องนอน1ห้องน้ำ นะห้องครัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับราคา เบ็ดเสร็จทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ ตัวบ้านนี้นะครับเป็นไปตามที่เห็นเป็นบ้านไม้น็อคดาวน์ครับทรงอีสาน นะครับแล้วก็ ตกแต่งแบบนี้ครับมุมภาพอันนี้คือมองจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ลูกสาวครับชมพู่น้อย ลูกสาววันนี้ก็แวะมาด้วยแล้วก็
ได้เยอะ
สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาครับด้านหน้า เป็นศาลากลางน้ำแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำครับน้ำแห้ง <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของกันหน่อยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสวัสดีพี่คมครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับคุณครูคมนิรันดร์จันแดงชื่อเล่นๆก็คือ
ครับสวัสดีครับ ครับรอบ ครูคมครับ
คุณครูคมคุณครูคมนี่สอนอยู่โรงเรียนไหนครับผม
โรงเรียนบ้านโชคครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
โรงเรียน บ้านโชค
ครับ
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์คุณครูคมนี่สอนประถมวัยเนาะ
สอนชั้นป.1 ครับ
ป.1 แล้วตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาแล้วจาก
ป .1 ครับคือขึ้นจากอนุบาลมาแล้ว <laughs>
ขึ้นจากอนุบาลมาแล้ว <laughs> เนี่ยครับก็เลยสามารถที่จะแบบ จัดการสวนได้ค่อนข้างจะโอเคเชิญพี่คมด้านนี้หน่อยครับเชิญเจ้าของบ้านมาหน่อยนะครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวสอบถามเจ้าของบ้านนะครับบ้านหลังนี้ เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์เนาะพี่เนาะ
ครับซื้อสำเร็จครับน็อกดาวน์
ซื้อสำเร็จเลยซื้อมาจากที่ไหนครับ
จังหวัดอุบลครับอุบล
ซื้อมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ครับก็ความกว้างความยาวโดยประมาณเท่าไหร่ครับพี่
กว้างก็6 คูณ 7นะครับ
6 คูณ 7หมายถึงว่าตัวไหนครับ6
ทั้งหมด ไม่รวมกับห้องน้ำครับ
คูณ 7
คือด้านหน้า6 เมตรเนาะข้างหลังก็ 7อย่างนี้ครับ
ด้านหน้า 6 เมตร จากด้านหน้าไปด้านหลัง 7 เมตรขออนุญาตพาเดินดูรอบๆบ้านหน่อยครับ
ครับครับไม่ใหญ่ ครับครับครับ
เนี่ยเป็นแบบนี้เลย ไปเจอบ้านหลังนี้ตรงไหนยังไงครับทำไมถึงได้บ้านหลังนี้มา
พอดีไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลก็ไปเจอข้างทางมีเยอะก็เลย เห็นร่างนี้สะดุดตาชอบมากก็เลย
สะดุดตาเลย แรกๆเห็นบอกว่าจะไม่คือประมาณว่า ไม่ได้ไปดูบ้านแต่ไปดูอย่างอื่น
เอาจริงๆคือไปดูตู้กับข้าว
เอาไหนครับไปดูตู้กับข้าวตรงไหนไหนไปดูกันไหน
<laughs> ตู้กับข้าวตัวนี้ครับ อันนี้ตู้กับข้าว
เอาจริงๆคือมาดูตู้กับข้าวตู้นี้
ชอบเป็นโบราณดีแบบ
นี่ แบบนี้
เก่าแก่ พอดี
นี่อันนี้คือตู้กับข้าวเลยที่ไปดู
ครับ ครับ
ถัดจากนั้นทำไมถึง
ไปเจอ ข้างๆเขาสร้างบ้านกับเจ้าเดียวกันกับร้านเดียวกัน
อ๋อ
ก็เลยชอบเขาก็เลยแถมตู้กับข้าวให้เลย
ข้างๆ สรุปแล้วซื้อบ้านเลยแถมตู้กับข้าวให้เลย
ตู้กับข้าว
ได้ทั้งสองอย่าง
อันดับแรกจะซื้อตู้กับข้าว
<laughs>
ได้บ้าน
ได้ทั้งบ้านได้ทั้งตู้กับข้าวมาตามที่เห็นครับนี่ครับ
ครับ
ชั้นขึ้นมา มุมกล้องมุมนี้สุดยอดมากอันนี้คือบริเวณ ด้านหน้าบ้านนะครับด้านข้างบ้านนะครับเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดินมาดูบริเวณด้านหลังบ้าน
ด้านหลังครับ
เอาด้านหลังตรงนั้นเป็นอะไรครับพี่คม
อันนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำ
ไว้ชั้นบนเลยให้มัน
ข้างหลังจะมี2ห้องนอนใช่ไหมครับ
ครับสองห้องนอน
2 ห้องนอนนะครับราคา
ครับ
มันเป็นยังไงครับราคามันมีเห็น
ตอนแรกผมซื้อมา ข้างหน้าก่อน
ข้างหน้าก่อนก็คือ2ห้องนอนตรงนี้
2ห้องนอนนี้ ครับ
ด้านหน้าครับ
ราคา 350,000
350,000
ทีนี้ก็เลยสั่งห้องน้ำเพิ่มอยากให้มันเหมือนกันมันรับกัน
สั่งห้องน้ำเพิ่ม
ห้องน้ำกับศาลา
ศาลาด้วย
ข้างหน้าครับ
ศาลาข้างหน้าครับผม
ก็ 120,000
350,000 แล้วก็ 120,000ก็เป็น 470,000 ครับผม
บวก 120,000 ก็ 470,000 ครับ
470,000
ก็มาเทพื้นปูกระเบื้องห้องน้ำสุขภัณฑ์ห้องน้ำก็ประมาณหมดประมาณ 500,000 ครับ 500,000
หมดประมาณ 500,000เบ็ดเสร็จคือ 500,000บ้านที่เป็น2ห้องนอนราคา 350,000 ห้องน้ำกับ
500,000 ครับ ครับห้องน้ำกับศาลา 120,000
ศาลา 120,000แล้วก็มา
ครับ มาเทพื้นทำไฟปูกระเบื้อง
จัดการให้ปูกระเบื้องเทพื้น อ๋อทำไฟให้ด้วย
เป็นเสร็จประมาณ 500,000 นิดๆครับ
เบ็ดเสร็จประมาณ 500,000 นิดๆเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับจริงๆบ้านหลังนี้ผมเคยมารีวิวรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าก็อยากจะพาทุกคนได้มาดูกันอีกรอบเพราะว่าช่วงนั้นมีคนบอกว่าพี่คมเสียงเบาเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราจัดชุดไมค์มานี่น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียง นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นข้างล่างพี่คมไม่ได้ ก่อบล็อกทำห้องเนาะ
คือทำให้โล่งแบบบ้านอีสานครับให้อยู่แบบ
ให้เป็นโล่งๆเลย เป็นแบบบ้านอีสานเลยชอบสไตล์นี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า เจ้าของบ้านจะนำไปปรับประยุกต์ยังไง แต่พี่คมก็ยังคงความดั้งเดิมของคำว่าเป็นความเป็นอีสานอยู่เพราะว่าถ้าบ้านอีสานจริงๆแล้วก็จะไม่ได้มีการ ต่อเติมด้านล่างนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยผ่านมากี่ปีแล้วครับพี่คมนี่บ้านหลังนี้
อันนี้2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว
2 ปี
ก็ความเงาความอะไรก็ยังโอเคอยู่นะพี่เนาะ
ก็ยังสภาพโอเคอยู่
โอเคอยู่ เดี๋ยวทีนี้จะพาทุกคนได้เดินขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับว่าเป็นยังไงตามที่เห็นเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้คือ ชุดเซตที่แบบว่า แต่งเติมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับบริเวณด้านหน้านี่
ครับครับ ครับ ทีละนิดครับ
ทีละนิดทีละนิด
ครับ
ตัวนั้นเป็นยังไงครับพี่อันนี้คือมากับบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาเพิ่มครับ
อ๋อซื้อมาเพิ่ม
อันนี้ซื้อมาจากช่องเม็ก
อ๋อแสดงว่าก็จะมีแค่ตัวบ้านแล้วก็ที่เป็นไม้หลักๆใช่ไหมครับที่เราซื้อมา
ครับตัวบ้าน ครับครับ ครับ
โอเคขออนุญาตขึ้นไปชมด้านบนหน่อยครับ
เชิญครับ
เชิญครับผมเชิญเจ้าของบ้านครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บ้านไม้นี่เป็นไม้เก่านะ
ร้อนหน่อยนะครับ
เราเป็นเอกลักษณ์ไว้ ชานระเบียงอันนี้พวกนี้ใช่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลยโคมไฟนี้ของเขาไหมครับหรือว่าเราต้องมาซื้อมาเพิ่ม
อันนี้ผมซื้อมาเพิ่ม <laughs> อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋ออันนี้ซื้อมาเพิ่มนะครับ เป็นแบบโซลาร์เซลล์
ไม่ได้ต่อสาย กลางคืนก็สว่างเอง
กลางคืนก็สว่างเอง ฮอนนั้นติดเป็นไงฮะ เขามาแบบประดับเฉยๆหรือเปล่าครับอ๋อประดับเฉยๆนึกว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ประดับเฉยๆครับ
นี่ครับขึ้นมาด้านบนโอ้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรตรงนี้ เป็นทางเดินเนาะทางเดินเข้าไป
ทางเดินไปห้องน้ำครับไปห้อง
แสดงว่าสองห้องนอนนี้อิสระต่อกันใช่ไหมพี่
ครับครับแยก
แยกจากกัน อันนี้คือบริเวณระเบียงด้านบนครับ พี่คมก็จะมีที่ผูกเปลสำหรับตัวเล็กด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบโอ้
ที่นั่งเล่น
ที่นั่งเล่น
ครับ
น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับพี่บริเวณพื้นที่ตรงนี้
ข้างหน้าเลยนะครับ
ครับผม
3 เมตร
น่าจะ3x3 เนาะพี่เนาะประมาณ 3x3
3 คูณ 3 ครับ
ส่วนข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็นนี่ครับเป็น เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านสมัยใหม่ก็จะเป็นฝ้าเนาะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นไม้ละแนงตีให้โอเคเลยทีเดียวนะครับ ตามที่เห็นตามยุคตามสมัยนะครับเป็นแบบบ้านอีสานทรงประยุกต์นะครับ ระบบไฟเขาเดินให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ก็คือเรามาทำทีหลังครับ
เรามาทำทีหลัง
จ้างช่างทำเพิ่ม
ช่างทำเพิ่มแต่ว่าก็รวมเบ็ดเสร็จอยู่ใน500,000โดยประมาณ
500,000 นิดๆครับ
500,000 นิดๆ 500,000 นิดๆสำหรับพี่คมแล้วจิ๊บจิ๊บ
ครับ
เจ้าของสวนยางเนาะ
<laughs> ยางราคาถูกแล้วครับ
ขออนุญาตดูด้านในหน่อยครับพี่
<laughs> ลกหน่อยนะครับไม่ได้
ลกนิดนึงไม่เป็นไรครับเราจะ พยายามที่จะดูรูปแบบว่าบ้านมันเป็นยังไงเผื่อที่จะมีคนสนใจนะครับ
<laughs> ไม่เปิดไฟก่อน
เปิดไฟก่อน หน้าตรงหน้าต่างก็จะเป็นแบบดั้งเดิมครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
หน้าต่างอันนี้คือแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
เปิดหน่อย
เป็นแบบนี้เลยนี่คือหน้าต่าง นี่ครับเข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับหน้าต่างมีทั้งหมด3จุดด้วยกันนะเป็นแบบนี้เลย
ครับ ไม่ค่อยได้มาอยู่เสาร์อาทิตย์ครับมานอนพัก
ด้านนี้ อ๋อโอ้ติดแอร์ด้วยเลยครับพี่นี่
ครับติดแอร์
ฝั่งด้านนี้ติดแอร์ด้วยนะครับ เป็นประมาณนี้ หน้าต่างฝั่งด้านนี้ก็เปิดได้ครับเป็นบานไม้ครับหน้าต่าง
เป็นบานไม้ลูกฟักมันหน้าต่างเก่า
ขออนุญาต หน้าต่างสมัยแบบดั้งเดิมขออนุญาตเปิดหน้าต่างนะครับนี่เราจะได้เห็นความสวยงามของภายในห้องนะครับเป็นไม้แบบนี้ นี่ครับเป็นแบบนี้อันนี้คือเขาตีแบบนี้ให้ใช่ไหมครับนี่
ครับครับครับ
เป็นแบบนี้ครับนี่ครับโอ้ข้างบนโอ้
เป็น
นี่ข้างบนเป็นฝ้าหลุมแบบนี้ครับ
ฝ้าหลุม 3 ชั้น
นี่3ชั้น โอ้แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น บ้านอีกหนึ่งหลังของพี่คมที่จะเอามาพักผ่อนในช่วงที่เรียกว่าเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะ
ครับมานอนนี้วันหยุดครับ2วัน
อันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนี่ครับ
ครับ
ข้างล่างอันนี้เป็นพื้นไม้ครับ เป็นแบบนี้เลยทาสีเคลือบไม้อย่างดีตามที่เห็น เป็นแบบนี้ครับหน้าต่างก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะประมาณระดับเข่า โอเคขออนุญาตพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับภายในบ้านเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ถือว่าโอเคอยู่ ทีนี้เราออกมาดูอีก ห้องหนึ่งครับอันนี้คือบริเวณมุมด้านหน้านะครับมุมด้านหน้านี่จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ฮะ ก็จะมีตรงนั้นนะครับ ทีนี้ก็มาดูด้านนี้ โอเคครับห้องนี้ประตูจะอยู่ด้านนี้
ห้องนี้เก็บของ
ห้องนี้ไว้เก็บของใช่ไหมครับ
เก็บของนะคือไม่ได้ใช้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของจะไปใช้ในรูปแบบไหนใช่ไหมครับโอ้ห้องนี้
ครับ โอ้มืดหน่อยเปิดหน้าต่างได้
ห้องเก็บของของพี่คม นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะไปปรับประยุกต์ใช้ในรูปแบบไหนนี่ครับ
เก็บของ
ห้องเก็บของนี่ครับ ห้องนี้ขนาดความกว้างยาวเท่าไหร่ครับนี่
น่าจะ2 คูณ 3นะครับ3 คูณ
น่าจะ 2 คูณ 3ในข้างบนครับเป็นเมนทัลชีต เป็นแบบนี้ห้องเก็บของเล็กๆเดี๋ยวจะบางท่านที่ซื้อไปอาจจะเป็นทำห้องนอนก็ได้นะพี่นะ
ถ้าแต่ก่อนถ้าบ้านทรงไทยอีสานก็จะเป็นห้องครัวแต่ก่อนเป็นห้องครัว
อ๋อถ้าเป็นแบบรูปแบบเดิมๆแบบโบราณเดิมๆเราจะเป็นห้องครัว
ครับ ถ้าเป็นแบบโบราณเลยครับ แต่เก่าจะเป็นห้องครัว แล้วก็ทำเป็นห้องนอนสองห้องได้
เป็นประมาณนี้
ครับ
นะครับ เป็นไม้ทั้งหมดเลย ความกว้างน่าจะอยู่ความยาวน่าอยู่ที่ประมาณสัก 2.5 คูณ 4 คูณ 3.5 หรือเปล่าผมว่ายาวอยู่นะ
น่าจะ 3.5 ครับ ไม่ค่อยมั่นใจ
ยาวแต่ว่าโอเคอยู่เนาะ
<laughs> เดี๋ยว ครับ
ทีนี้ไฮไลท์เลย เราไปดูด้านนู้น
อันนี้จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำ
นี่เป็นห้องน้ำอันนี้คือที่สั่งเพิ่มใช่ไหมครับ
สั่งเพิ่มครับ
ที่บอกว่า120,000ใช่ไหมครับกับ
120,000รวมกับศาลา
รวมกับสัปดาห์ด้านหน้า
ศาลาด้านหน้า
เรามาดูห้องน้ำ
ครับ ห้องน้ำก็
ไปดูห้องน้ำเป็นไงฮะ
เล็กๆครับ
ห้องน้ำเล็กๆอันนี้คือห้องน้ำรวมทั้งสุขภัณฑ์ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับครับ สุขภัณฑ์สั่งมาเพิ่มครับ
สุขภัณฑ์สั่งมาเพิ่ม
กับ 120,000นี่คือไม่รวมกับสุขภัณฑ์นะ
อ๋อ120,000ไม่ได้รวมกับสุขภัณฑ์
ครับ
สุขภัณฑ์หน้าต่างห้องน้ำมีหน้าต่างด้วยครับขออนุญาตเปิดให้ดูได้ไหมครับ
ครับครับ ได้ครับนะ
นี่ครับเพราะว่ามันเป็นบ้านตากอากาศอยู่คนเดียวเนาะ เวลานั่งปลดทุกข์ก็นู่นนะครับดูป่ายางดูอะไร
ร้อนๆก็เปิดได้ครับ
<laughs> นี่ครับแล้วร้อนเปิดหน้าต่างทั้งซ้ายและขวาฮาดีนะครับเนี่ย
อิสระเสรี
นี่ห้องน้ำมีหน้าต่างครับ โอ้โห <laughs> โอเคเลยนะครับนี่ บนชั้น2ก็จะเป็นแบบนี้สุขภัณฑ์นี้เราติดตั้งเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับครับ
ติดตั้งเพิ่ม ข้างบนเป็นประมาณนี้ครับ
เล็กๆครับไม่ใหญ่
เล็กๆไม่ใหญ่แต่ก็โอเคนะครับเนี่ย ตามที่เห็นเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องที่ สั่งทำเพิ่มเป็นประมาณนี้ครับสุขภัณฑ์ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาในรูปแบบไหนเนาะ
ครับ
เป็นประมาณนี้ครับอันนี้คือห้องน้ำ นะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินมาดูด้านนอกเห็นมุมล้างมืออยู่
ข้างนอกก็จะเป็น อ่างล้างมือครับ
มีอ่างล้างมือ
ห้องน้ำมันเล็กก็เลยทำข้างนอก
อ่างล้างมืออยู่ด้านนอก
ครับ
นี่ครับอ๋อเป็นแบบนี้เลย
ก็เป็นไม้สักเก่ามี
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นกระจก
อ๋อโอ้ไม่ธรรมดา สุดยอดเลยนะฮะก็เป็นประมาณนี้ว่ามารีวิวเป็นรอบที่2ครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรในเรื่องของการจัดบ้านจัดอะไร นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นรางน้ำรางน้ำนี่เป็นพลาสติกเนาะพี่เนาะ
ครับพลาสติก
รางน้ำต่อลงไปอันนี้ก็มีรางน้ำให้ ตามที่เห็นนะครับ นี่เลยกระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องข้างบนนี้เป็นสังกะสีที่เรียกว่า เมนทัลชีตนะครับเป็นแบบลอนคล้ายๆกับ ซีแพคนะครับประมาณนั้น นะครับเป็นแบบนี้เลยในราคา
ก็
500,000 กว่าๆเนาะ
น่าจะประมาณ500,000ครับ 500,000 นิดๆครับ
ประมาณ 500,000 กว่าๆ ถ้าสนใจไงก็ ไปดูได้ที่ไหนนะครับ
ที่จังหวัดอุบลครับ
จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ลืมเบอร์โทรของเจ้าของร้านแล้วหรือเปล่า
ต้องค้นหาก่อน
ต้องค้นหาก่อนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็
เพราะเดี๋ ยวหาดูพ่อจะติดต่อเขาอีกหลังหนึ่งอยู่ก็จะสร้างต่อข้างๆ
อ๋อจะติดต่อสร้างอีกหลังหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดข้อมูลการติดต่อของเจ้าของบ้านไว้ด้านล่างวิดีโอนะถ้าสนใจก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับกับบ้านหลังนี้โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่คมเจ้าของบ้านเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ